มาดูเทพเขาเล่นกัน เทพเขาเล่นกันอย่างนี้ เอาสิ ไม่เอา อันนี้แม่ไม่เอา ไปเอาขวดน้ำนู่น ไป แม่ไม่เล่น ไปเอาขวดน้ำนู่น ไหน ไหน เหนื่อยแล้ว เล่นตั้งนานเหนื่อย พอแม่ถ่ายก็ไม่เล่นอย่างเงี้ย ไหนล่ะของเล่นอะ ไหนขวดน้ำอะ ขวดน้ำหายไปไหน นู่นนู่นนู่นตรงนู้น ตรงนู้น นู่น ไปเอามา นู่น ไม่ใช่อันนี้ ไปเอาขวดน้ำน่ะ จัง เฮ้ย ลิ้นห้อยไหนดูลิ้นสิ ลิ้นห้อยเลย เหนื่อยแล้ว แม่จะดูหนูวิ่งอ่ะ ไปเร็ว เร็วเร็ว ไม่เอา ไปเอาขวดน้ำหนูแม่จะให้เล่นขวดน้ำอ่ะ เล่นแบบเมื่อกี้หนูเล่นนานๆอ่ะ ไปเอามาสิ อ่ะ ไม่ใช่อันนี้บอกว่าไม่ใช่อันนี้ โอ้ ไปเอาขวดน้ำ เร็ว ไปเอามาสิ ไปเอามาสิเร็ว ไปเอามาขวดน้ำอ่ะ นู่นนู่น มากัดมือคนทำไมเนี่ย พอละแม่ไม่ถ่ายละ เบื่อจังละ เบื่อจังละ ชินจังเอ้ย อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ มันอยู่ไหนนะ เหนื่อยละ ไม่สนใจละ นอน <laughs> เหนื่อยของจริง นอนแล้วเหรอลูก อ่ะพอแล้วแม่ไม่ถ่ายละ บ๊ายบาย